ที่จริงลูกความของผมเป็นคนรักสัตว์มากแต่พอเขารู้ว่าเพื่อนสนิทไปกินหมากินแมวเขารู้สึกตกตะลึงมากที่เขาพูดไปไม่ใช่การหมิ่นประมาทและไม่ได้ทำไปเพื่อทำลายชื่อเสียงของผู้ร้องทุกข์ที่เขาพูดมาเป็นแค่ปฏิกิริยาของคนทั่วไปที่มีก็เท่านั้นดังนั้นที่ลูกความผมบอกผู้ร้องทุกข์ว่าโหดร้ายเลือดเย็นทำร้ายสัตว์เล็กๆเป็นแค่การออกความเห็นไม่ได้หมิ่นประมาทแน่นอน
อย่างคนส่วนใหญ่มองว่าแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักแต่ในสถานที่บางแห่งอย่างเช่นเวียดนามตอนหลังสงครามโลกมักจะกินหมาแมวเป็นอาหารคนเวียดนามเก่าแก่ยังคิดว่ากินแมวแล้วจะนำโชคมาให้
แปลว่าเรื่องกินได้หรือไม่ได้ล้วนเป็นคุณค่าส่วนบุคคล หากมองในแง่วิทยาศาสตร์แล้ว กินสัตว์อะไรไม่มีแบ่งดีเลวหรือสูงต่ำใช่ไหมคะ
จะพูดแบบนี้ก็ได้ แอนนาเหรอ
อะไรกันเนี่ยมามึงแฟนผมทำไมออกไปเลยออกไปไม่มีอะไรหลีกไปหลีกไปหลีกไป
หน่อยก็ไม่ได้
ทุกคนหลีกไป
หลีกไปหลีกไปหลีกไปครับหลีกไป
ไปเถอะ
หลีกไปหลีกไป
ไปไปสนุกต่อดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
ที่จริงแอนนาก็มีแฟนแล้วน่าจะโอเคกับเรื่องนายแล้วนี่นะแต่เมื่อกี้ตอนเขาเห็นนายดูแย่กว่าตอนที่เขาเห็นเจ้านี่อีก
ใช่ไงแค่เจอก็ยังอึดอัดแต่ที่เขาเป็นแบบเมื่อกี้คือสั่นไปทั้งตัวแถมทำท่าเหมือนหายใจไม่ออกด้วย
จริงด้วย ถ้าไม่อยากเจอแล้วก็ถือซะว่าเห็นผีไปทำไปมองไม่เห็นแล้วก็เดินผ่านแต่เขาเป็นแบบนั้นดูไม่ปกติเลย
突然撞破，從前那套路被我解鎖。